คุณผู้ชมครับ เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ DJI Action 2 นะครับ โอ้โห ตั้งแต่ DJI Osmo Action ตัวแรกนี่ผ่านมา 2 ปีแล้วนะครับ ไม่ได้เปิดตัวใหม่เลย วันนี้มาแล้วครับ เข้ามาแล้ว มาพร้อมกับรูปทรงใหม่หมดเลยนะครับ นี่ดูตัวกล้องเหลือแค่นี้เอง นี่คือกล่องของเขานะครับ แล้วก็มีก้อนๆ เอ๊ะ หรือว่ามันเป็น modular สามารถเชื่อมต่อกันเป็นหลาย ๆ ชิ้นได้ โอ้โห ให้ดูตัวจริงเลยดีกว่า นี่คือ DJI Action 2 โอ้โห ตัวเล็กมาก ๆ คุณผู้ชมดูดิ ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมนิดเดียวอ่ะนะฮะ เล็กมาก ๆ นี่เท่ากับเหรียญ10นะฮะ เหมือนขนมเปี๊ยะลูกเต๋านะฮะ แล้วก็เป็นเลนส์แบบนี้เลยนะฮะ ด้านข้างนี่เป็นแบบนี้ครับ ด้านบนมีปุ่ม on off แล้วก็เป็นจออยู่ด้านหลัง DJI Osmo Action รุ่นแรกเนี่ย เป็นกล้อง Action Cam รุ่นแรกเลยนะครับ ที่เปิดประเดิมเรื่องของกล้องหน้า คือตัวนั้นมีจอด้านหน้า แล้วตัวนี้จออยู่ด้านหลังจะทำยังไง นี่ทำแบบนี้ครับ ในกล่องเขาจะมีอีกอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะฮะ เป็นลูกเต๋าเหมือนกัน แล้วก็สังเกตไหมครับเขามี connector แล้วก็มีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้ ทั้ง 2 อันนี้นะครับ เชื่อมต่อกันด้วยแม่เหล็ก ฟังเสียงแม่เหล็กดูดกันนะครับ มันดังดีมาก <laughs> ดังคลิกเลย แล้วล็อกเลยครับ แล้วสักพักหนึ่งเปิดฟึบขึ้นมา นี่เป็นจอด้านหน้าคุณผู้ชม นี่ครับ modular แบบนี้เลยเจ๋งไหมโอ้โหสุดยอดจริง ๆ เลยนะครับ ถ่ายด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้ หรือจอด้านหลังก็จะมีนี่เห็นไหมฮะ เห็นสองแบบเลยมีจอทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ตัวกล้องเขาเนี่ยสามารถล็อกด้วยตัวเขี้ยวล็อกแบบนี้ แล้วก็ไปติดตั้งตามที่ต่างๆได้ ขนาดเล็กน้ำหนักเบามากๆ สเปคนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในรีวิว แล้วก็ทดลองใช้ให้ดูด้วย แล้วก็มาดูกันว่า DJI Action 2 ตัวนี้จะเจ๋งแค่ไหน ราคาไทยก็ยังไม่ทราบเพิ่งเปิดตัวกันมันมาเลย รอดูนะ อีกไม่กี่วันเดี๋ยวได้ดูกันครับ